ชื่ออรัญญานะคะหมู่บ้านแม่ลานครหลวงจ้ะ ถ้าเอาเป็นจริงเลยก็คือเราอยากเปิดร้าน หมูกระทะตอนนี้พอดี RennyFood เนี่ย มาติดต่อเราก็เลยคิดว่า ถ้าเราออกไปหาเองเนาะมันก็จะต้องใช้เวลาเยอะเลยตัดสินใจคุยกับน้องแล้วก็ตอบตกลงเลย กำไรของการขายของสดอันเนี้ยของ RennyFood อ่ะดีผลตอบแทนดีแล้วก็ถ้าถามเป็นเราเป็นร้านโชห่วยเนาะเราจะต้องวิ่งออกไปหาหรือว่าจะต้องไปคัดสรรอะไรมาอย่างเงี้ยเรื่องคุณภาพหรือว่าความสะอาดก็คิดว่าหลายๆร้านน่าจะเลือก RennyFood นะคะ ตอบโจทย์ลูกค้านะคะถ้าลูกค้าเข้ามาแล้วมีของแห้งอย่างเดียว จะเดินออกไปหาซื้อของสดก็ต้องไปตลาดนัดตลาดสดถ้าเจอร้านขายของชำอย่างเราเนาะถ้าได้เข้ามาแล้ว อยากได้อะไรก็ได้อย่างเงี้ยเขาก็จะได้ลดเวลาในการไปหาด้วยในความคิดของเราเนาะถ้าเกิด เรามีของหลากหลายมีจำนวนที่เพียงพอ ก็ เราก็ขายของได้เราเพราะว่าเราเป็นแม่ค้าขายของชำเนาะเราก็อยากให้ลูกค้าเข้ามาแล้วก็ประทับใจเพราะทุกคนซื้อกินอยู่แล้วของพวกนี้ของทะเลของหมูพวกของสด ค่าขนส่งไม่ได้เก็บนะคะคือจะเป็นค่าซื้อของปกติอยู่แล้วอยากได้อะไรก็แจ้งเขาไปไม่เกิน3 วัน ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นหมูหมัก แล้วก็เบคอน เนาะดังมากเลยเบคอน ใช่20 กว่าบาทประมาณ29 บาท
ถั่วแล้วประมาณ
ถั่วกันใช่
29 บาท 30 บาท 40 บาทมี
29 บาท30 บาท ใช่ค่ะ
ทีนี้วันหนึ่งถ้าเราขายได้3แพ็ค4แพ็คก็แสดงว่ากำไรหลักร้อย
พอได้ ใช่ค่ะ
กำไรหลักร้อย
กำไรหลักร้อย
ก็เป็นที่พึงพอใจกับโชห่วย
ค่ะ ก็ตั้งเป้าหมายไว้ยอดขายต่อเดือนของ หมูสด หมูกระทะอันนี้น่าจะได้สักเดือนละ10,000นะ อันนี้คือการตั้งเป้าหมายพี่นะ ถ้าฝากถึงลูกค้านะคะ สนใจอยากซื้อสินค้าอยากซื้อของสด หมูย่างเขาเรียกอะไรหมูกระทะหมูย่างชาบูหรือของทะเลนะคะก็ ลองมาที่ร้านเรา แล้วคุณก็จะประทับใจเพราะคุณอยากได้อะไรก็ได้ค่ะ